สบายดี วันนี้จะพาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องเมือง Zurich ออกจาก Paris มาก็บ่ใกล้บ่ไกลพอดีมาเที่ยว วันนี้อากาศดีมากพี่น้อง โอ้โฮ โชเฟอร์ประเทศนี้ก็ใจร้อนคือเมืองฝรั่งเดะนี่นะ เอะอะเอะอะก็บีบแตรอยู่นั่นล่ะเพิ่นก็ดายเออเนาะ อากาศกำลังหนาวพอดีงาม พอดี พอดีม่วน พอดีม่วน
C'est bon.
เรามาเที่ยวนี่เราต้องตามเคยพี่น้อง เดิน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 แล้วก็เดิน ไปไสก็บ่มุมตลาดนัด ค่าครองชีพอยู่นี่สำหรับไอดาว่าแพงนะคะ เมือง Zurich เป็นเมืองที่สวยงามแล้วก็บ่ใหญ่หลายพี่น้อง เดินไปข้างนั้นข้างนี้ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือไปชม อ่า เมืองรอบเมืองนี่พี่น้อง อ่า ค่ารถเมล์รถ รถ อ่า รางเพิ่นนี่ เอ่อ ไอดาถือว่าโอเค มันก็บ่แพงพี่น้อง ทีนี้เราก็จะมา อ่า เบิ่งว่าเราสิมีเรือ อ่า ให้เราออกไป อั่น ชม อ่า เมืองเบื้องข้างนั้นบ่ สรุปก็คือเราได้ลงเรือรอบนี้พี่น้อง คนละประมาณ สิบเอ็ด ยูโรนะคะ นี่ อ่า นั่งเรือสิไปเบิ่ง อ่า ภูเขาเบื้องนั้นที่เป็น อ่า มินเป็นภูเขาหิมะรอบเมืองนะคะ อ่า ช่วงนี้หิมะบ่หลายปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันยังบ่ทันแม่น อ่า อ่า หน้าหนาวเต็มที่เนาะ อาจจะเป็นประมาณท้ายเดือนธันวาหรือว่ามกราพู้นล่ะ แต่ว่าก็วันนี้อากาศ อ่า แดดแต่ว่าอากาศก็หนาวเย็นเด้อพี่น้อง โดยเฉพาะเวลานั่งเรือนะคะ มันสิลมเนาะจ้ะ เบิ่งภูเขารอบเมืองสวยงามมากพี่น้อง เสร็จจากลงเรือแล้วเราก็จะไปเยี่ยมชมบริษัทผลิตช็อกโกแลตจ้ะ มันคือโพดโพแท้ฮะ เอาช็อกโกแลตแจกอยู่นี่เบิดมื้อเบิดเว็นนี่มันบ่แม่นแจกเป็นร้อยๆโลแล้ววะนี่ปะ สนุกซิม
ช็อกโกแลต
เออบ่กินของเขาจนอิ่มแล้วจั่งซื้อ <laughs> มาถึงบริษัท ช็อกโกแลตสวิต ช็อกโกแลตสวิตเซอร์แลนด์ มาแล้ว มีนัดกับญาติ หลานสาวกับแฟนเพิ่นสิมาหา มีหลานมา มาเจอกันนัดเจอกัน มาที่บริษัท ช็อกโกแลต
ปกติเขาเดินไม่เป็นนะคะ
เออฮะ ต้องต้องอยู่แบบนี้ <laughs> เยี่ยมชมช็อกโกแลตเสร็จแล้ว เย็นนี้เราก็จะไป Christmas market ใน downtown พี่น้องเอ้ยเวอร์วังอลังการ บริษัทผลิตช็อกโกแลตเพิ่น เสร็จจากนี้เราก็ไปนั่งดื่มน้ำชากาแฟ มีอันน่ะ coffee shop ทางข้างให้ ทีนี้เราก็มาฮอดตลาด อ่า Christmas market ตอนค่ำคืนนะคะ ก็จะมีหลากหลายอย่างให้เบิ่ง เลือกซื้อของฝากของต้อน แล้วก็เลือกหากินอาหารท้องถิ่น บ่ว่าจะเป็น อ่า อ่า แม่นหยังเกาะ เอ่อ เอิ่ม อั่น ขนมนมเนย อันน่ะ ไส้กรอก อันน่ะ แล้วก็ไวน์ร้อน อ่า เบียร์เย็น ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ก็ย่างเลาะเบิ่ง ชิม ซื้อ ช็อป โอ้ ม่วนพี่น้องนี่มาบาร์นี่แล้วก็ โอ้ บ่ให้เว้าแหล้วนะคะ อ่า ว่าสิพากันไปกินอาหาร อ่า ท้องถิ่น แต่ว่าเราหั้นบ่ได้จองร้านไว้ก็เลยอดพี่น้องจ๋าบ่ได้กินซ้ำ อ่า ก็บ่เป็นหยังสรุปเราก็ happy ในทริปนี้จ้ะพี่น้อง